ดอกเนี่ยนะคะลูกนี้เลยค่ะพี่แซ่บมาก
780ค่ะพี่ โอเคนะคะ ขีดเลยเนาะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
พี่น้องครับ บักมี่น้อยขับรถผ่านหน้าตลาดผลไม้รถไฟขอนแก่นเฮาก็ได้กินสีหอมๆเตะดังตับปันนึงครับงวกไปละพี่น้องเอ้ยบักทุเรียนตัวนี้ปาดคือหลายแท้คือหอมคักแท้ย่างไปเบิงราคาใกล้ๆกับบ่แพงมีเทิงกิโลละ100และ150บะคือคักแท้เบิงป้ายร้านชื่อร้านคุณอุ๊ทุเรียนหมอนทองพุ่นน่ะบุยเทิงแกะ เทิงปาดเทิงหอเทิงซิม <laughs>
สวัสดีค่ะ หนูนัทตี้นะคะ วันนี้จะพามาแนะนำร้านตัวเองค่ะ ก็จะเป็นร้านทุเรียนนะคะพี่ ก็จะมีขายทั้งปลีกและส่งค่ะ ถ้าขายปลีกนะคะ สามารถเข้าไปดูข้างในได้เลยค่ะ ชื่อว่าร้านธนพรสตรอเบอรี่ค่ะ วันนี้ฤดูนี้นะคะ ก็จะมีทุเรียนค่ะ แต่ถ้าช่วงหนาวก็จะมีสตรอเบอรี่ค่ะพี่ ตอนนี้นะคะ หนูได้มาขายปลีกอยู่ข้างนอกค่ะ ก็คือตรงข้ามกับสถานีรถไฟค่ะ หรือว่าตรงข้ามกับตลาดรถไฟขอนแก่นค่ะพี่ ร้านหนูนะคะ ก็จะมีพันธุ์ชะนีหมอนทอง ก้านยาว นกกระหยิบค่ะ แล้วก็กระดุมค่ะ ก็จะมีราคา 100 150 นะคะ สามารถมาเลือกชมกันได้ค่ะพี่ เนื้อก็จะมีให้เลือกกรอบนอกนุ่มใน แข็ง ดิบ สุก เลือกยังไงก็ได้ค่ะ อะไรที่ลูกค้าไม่ชอบไม่ต้องเอาไปค่ะ ร้านนี้รับประกันเนื้อทุกลูกค่ะพี่ ร้านชื่อคุณอุ๊ค่ะ ติดต่อได้เบอร์นี้เลยค่ะ
เอาพี่น้องซ้ำราคากำลังถืกและที่สำคัญเจอุและน้องนัทตี้ว่าให้เลือกได้เต็มที่เลยครับเอาพี่น้องครับไปเอาทุเรียนหมอนทองกรอบนอกนุ่มในหวานหวานหอมหอมที่ร้านคุณอุหน้าตลาดผลไม้รถไฟขอนแก่นเด้อจ้า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก